Welcome back to English class ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะกลับมาเรียน Unit sixอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด สี่ คำนะคะ วันนี้เราจะเรียนอีก ห้า คำ เด็กๆจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราเรียนคำศัพท์อะไรไปบ้างอ่ะเริ่มต้นที่รูปภาพนี้เลยนะคะ C O L D อ่านว่า cold cold ไม่สบายนั่นเองเนาะ ต่อไป cough cough C O U G H cough นะคะ I นั่นเองนะคะ <coughs> I ต่อไปเจ็บหูค่ะจำได้ไหมคือคำว่า earache earache นะคะ E A R ear นะ แล้วก็ ache A C H E earache earache นะคะ ต่อไป stomachache stomachache นะคะ S T O M A C H A C H E stomachache นะคะ แล้วจากนั้นวันนี้เราจะมาเรียนอีก ห้า คำศัพท์ใหม่เนาะ เด็กๆอ่านแล้วก็อ่านตามเนาะ แล้วก็จดจำให้ได้ โอเค เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะเด็กๆ
Pupil's Book, Unit six, page seventy. two. Listen, point, and repeat. one,
Cold.
Cold,
two. Cough.
cough,
three,
Earache.
earache,
four, Stomachache. five,
stomach ache.
Backache.
อ่าคำใหม่นะคะ backache
six,
เจ็บหลังนั่นเอง
Sore throat.
เจ็บคอค่ะ sore throat
seven,
Temperature.
temperature มีไข้นะคะ
eight, Toothache.
เจ็บฟัน
nine.
Headache.
Toothache และสุดท้ายนะคะเด็กๆก็คือ เจ็บหัวนะคะก็คือ headache นะคะ head แปลว่าหัวเนอะ headache โอเคเรามาดูคำศัพท์ใหม่ ห้าคำเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นที่รูปนี้ค่ะ backache นะคะ เจ็บหลัง back หลังนะคะ backache backache นะคะ backache backache รวมกันเป็น backache นะคะ ต่อไป เจ็บคอค่ะคำนี้ sore throat sore throat นะคะคำนี้อ่านออกยากหน่อย throat throat นะคะ sore throat นะคะ ต่อไป Temperature temperature ค่ะมีไข้นั่นเอง เจ็บฟันค่ะ toothache toothache และสุดท้ายค่ะ เจ็บหัวก็คือ headache headache นะคะอ่ะลองฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะเด็กๆ
Pupil's Book, Unit six, page seventy. two. Listen, point, and repeat. one,
Cold.
two, cough.
อย่าลืมอ่านตามนะคะ cough
three,
Earache.
earache
four, stomachache.
stomachache
five,
Backache.
backache
six, sore throat.
sore throat
seven,
Temperature.
temperature
eight, toothache. nine,
Headache.
โอเคได้อีกนิดหนึ่ง
eight, toothache.
Toothache
nine.
Headache.
ก็คือ headache headache นะคะ โอเค ตอนนี้เด็กก็ได้คำศัพท์ทั้งหมด เก้า คำแล้วนะคะ ทีนี้จำประโยคที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วได้ไหมเด็กๆ What's the matter? What's อย่าลืม s นะคะ What's the matter? What's the matter? เป็นอะไรนั่นเองนะคะ เวลาเราจะบอกอาการว่าเราไม่สบายอะไรแล้วก็บอก I've got I've got แล้วก็ตามด้วยอาการนั้นๆนะคะ เช่น I've got a cold. What's the matter? I've got a headache. What's the matter? I've got a stomachache. What's the matter? I've got a, an earache. Earache นะคะ What's the matter? I've got a toothache. เจ็บฟันนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนเนาะ What's the matter? What's the matter? What's What's the matter? What's the matter? What's the matter? นะคะ I've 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 got a cold ตามด้วยอาการป่วย I've got I've got นะคะ โอเค That's all for today นะคะเด็กๆ การบ้านวันนี้เอ้ยไม่ใช่การบ้านสีงานวันนี้นะคะอ่ะมีงานด้วยเนาะ งานวันนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ในข้อที่ สาม นะคะเด็กเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า ห้าสิบเจ็ด ข้อที่ สาม ค่ะ นี่นะคะงานเนาะง่ายมากเลยนะคะ Look and write ให้ดูแล้วเขียนตอบนะคะ เด็กๆลองดูตัวอย่างในข้อที่ หนึ่ง นะคะ ข้อ หนึ่ง What's the matter, Kelly นะเขาก็บอกต่อว่า I've got อะไรบ้างเขามีอาการอะไรบ้างเด็กต้องดูในรูปเนาะ I've got a cold, an earache แล้วก็อะไรอีกนี้เจ็บท้องนะคะ ก็คือใส่ลงไป and อะไรคะเจ็บท้อง stomachache นะคะ เขียนลงไปในข้อ activity three เนาะ โอเค that's all for today นะคะ See you again next time. Bye.